ปลูกไว้แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเป็นยอดแบบ ยอดก็อ้วๆเนาะ ยอดใหญ่ๆเลยเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาในตอนพุ่นแล้วเนาะโฮมขึ้นโฮมใส่กันเนาะยังๆอยู่ หญ้าจนขึ้นเลยพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงเฮ็ดเฮือน เพราะว่าเขาเอาอันดินก้อนบล็อกเนาะมามาอ้อมไว้มันเลยบ่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะส่วงแรงๆเนาะพี่น้องโดยอยู่เฮือนพี่น้องเนาะโดยกะมาเปิดคลิปอยู่ทางนอกเฮือนพี่น้องมื้อนี้ ทางหลังก็เปิ้เนาะเห็นแต่ อ่า ต้นมะอึพี่น้องเนาะโดยอ่าหว่านตั้งแต่ช่วงฝนยังบ่ทันตกเนาะฮะก็ขึ้น ขึ้นหลายอยู่บัดนี้ก็เนาะ ถ้าว่าสิเป็นหมากหรือว่าอีหยังนี่ก็คือสิเป็นผักเนาะเขียวพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแบบดินเฮาจูดแต่เก่าเลยเนาะเป็นแบบ พุ่นขี้เลื่อยพี่น้องเฮาจูดถ่านหั้นนะมันเลยเกิดขึ้นมางามบัดนี้ โดยแบบมันก็มีแนวจับแน่เนาะแบบเฮาตัดก้อนหน่อไม้แล้วก็ไปไปถมหั้นนะญาติงัวอีหยังมาใกล้แล้วมันสิกัดพี่น้องเพราะว่ามันอยู่อัน แคมทางเนาะโดยมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปยามแลงพี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่า หลังจากที่มาแต่วัดเนาะ มาแต่วัดแล้วก็เลย อ่า เดี๋ยวเพื่อนพี่น้องเพราะว่า ทางยายเพิ่นก็บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่าบ่ได้ค่อยไปไส มาอยู่เฮือนแล้วก็มาสากแบตแล้วก็ไปวัด โดยอ่าโห เขียวงามแฮงเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นหมากหรือบ่ <laughs> ปลูกไว้แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเป็นยอดแบบ ยอดก็อ้วๆเนาะ ยอดใหญ่ๆเลยเพราะว่า มันอันน่ะดินงามหั้นนะทางนอกนี่เนาะ ดินเฮาจูดถ่านแต่เก่าพี่น้องไอ้พวกเนาะบรรยากาศในเฮือนกะ <laughs> หมา หมาน้องราตรีพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเนาะ ยุงลายพี่น้องตอนแรกก็ว่านุ่งเสื้อแขนสั้นโอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะมันยุงลายเกิน ยอดอ้วๆเลยพี่น้องพุ่นเนาะ เกิดขึ้น ว่านตั้งแต่ช่วงผู้แบบเฮาได้มักอึมาเนาะในมันหั้นนะมาเฮ็ดกินแล้วแบบ เอาไว้ในถุงยาง เด้มาฮอดแถวนี้ก็มี มีหลายอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศค่ำๆเติบไปเลยพี่น้องเนาะ บ่ บ่มีแดดเบิดมื้อมื้อนี้ก็ <laughs> มีแต่บดบด ยุงกะนุงเสือผัดกัดตีนเนาะ ว่าสิมาตอมดินทรายขึ้นเนาะเนาะเพราะว่า ส่วงเพิ่นตักเอาหั่นแหละวันนี้ ฝนตกแล้วมันสิไหลเนาะก็เลยตอมขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น เดี๋ยวสิมาสวนทรายอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวมาสวนทรายกัน <laughs> ยุงก็หลายเนาะนุงเสือแขนยาวผัดกัดตีนอีกอันนี้ เพราะว่าว่าสิเอานั่นเฮ็ดกับมันค่ำยังบ่ทันดอกบล็อกก็อยู่ในพุ่นเนาะ ว่าสิส่วนแต่มื้อนั้นแล้วแต่ว่า เพิ่นยังส่วนไปใส่อันนั้นอยู่เนาะ ส่วนก็หักหมดแล้วเนาะ ยุงหลายเนาะอันนี้ ทรายอันนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาในตอนพุ่นแล้วเนาะโฮมขึ้นโฮมใส่กันเนาะยังยังอยู่ หญ้าจนขึ้นเลยพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงเฮ็ดเฮือน เพราะว่าเขาเอาอันดินก้อนบล็อกเนาะมามาอ้อมไว้มันเลยบ่ไหลไปใส่ ยังคือเก่า มาสวนยามแลงน้องทำสิมียุง หลายแห้งเนาะยุงทางนอก เป็นน้ำมันไก่ป่าบ่จ้ะ ป่าหลายกะยุงเนาะเต็มอยู่ ยังได้ประมาณครึ่งรถกูจักนอนเนาะ อยู่ในก็มีน้อยหนึ่ง แห่กับทรายปนกันอยู่ในเนาะ สั่งมาใส่อันเห็ดของครัวแหละแต่ว่ามันเหลือ เพราะว่ามันใส่บนลายปันไดเนาะ มันแล้วก่อนแต่ก็โฮมไว้พอดีเขามีแนวเห็ดอีก ฝนตกแล้วมันไหลเนาะอันนี้นะใช่แต่ยังบ่ตกคืนนี้ก็ได้ แถวนี้มีแต่เครือยานางน้องเต็มทั้งหัวกะ มันเกิดหลายบ่อยากไปหาไกลนะ มันมีหลายเนาะแถวนี้นะ ทั้งทั้งอันห้องครัวผู้กะจูดต่อไผ่อยู่พี่น้องยังบ่ได้เบิดเนาะ แป้นเบิดแล้ว เพราะช่วงนั้นก็สร้างเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดแล้วนะก็เลยบ่ได้อันกวนหม่องเพิ่นเฮ็ดเนาะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดข้างนอกอีหยังแล้วแล้วก็เลย ปัดจูดหั้นนะตอนนี้กำลังจูดอยู่เนาะ ยังบ่ทันไหม้เบิดครับ มันใหญ่เกินมันแบบ เฮาออกมาบ่ไหวเนาะผู้หญิงพี่น้องย่อบ่ไหว เอาก่อนบล็อกมาอันนี้แถวนี้มันสิบ่หลาย แต่ว่ามื้อนี้ค่ำก่อนเนาะ มื้อหน้าก่อน ถ้าว่าเฮาต้อมขึ้นเวลาฝนตกก็ไหลไปคือเก่า ส่วนก็ครึ่งเดียวเนาะ หักหมดเลย เราต้อมขึ้นเทิงพี่น้องให้เป็นระเบียบเนาะ เอาบล็อกมาเรียนใส่นี่ก็คือสิคัก ยุงกันหลายเนาะ มันค่ำเลยแต่ว่ามันยังบ่ทันมืดปานใด ในทางนี้กะ เอาไม้อันนะห้องแต่เก่ากันเนาะ อยากส่วนขึ้นเบิดแต่ว่าคาปูนมันแข็งนี่เนาะต้องเอาไปถิ่มหมองอื่นมันใส่บ่ได้เลย เดี๋ยวกองขึ้นแบบนี้แหละใช่ไหม กองขึ้นบ่ให้น้ำมันไหลออกเนาะเวลาฝนตกฝนลิน ฝนตกแล้วก็มันไหลไปทางอื่นเนาะเสียดายเนาะ ยุงก็เริ่มมาล่ะ เหมือนนั่นแต่สิเอาบล็อกมาวางใส่ เอาไม้ให้เนาะไม่ไม่เป็นแป้นก็อ้อมใส่มันจังบอ อันนั้น มันจังบ่ไหลเวลาฝนตกนะ เพราะว่าก้อนบล็อกมันกะสีอันนั้นนี่ ส่วนขึ้นให้มันเป็นระเบียบแบบนี้ก่อน เวลาฝนตกแล้วมันก็สิบ่ไหลออกนะ อันนี้ก็ยังหลายเติบเนาะใส่ได้หลายอยู่ด้วยเนาะ ไปซื้อกับช่วงนี้เนาะแห่กับทรายนะแนวละครึ่งนะ ล้านสองและล้านสองแสนบ่หรือล้านสามล้านสามแสนแล้วเนาะ รถหนึ่งนะล้านป้ายบ่ ทางแบบแนวละครึ่งแต่เก่ามันก็ประมาณเจ็ดแสนพี่น้องเพราะว่าราคาเงินขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนาะราคาเครื่องก็บ่คือเก่า นี่ ส่วนขึ้นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวสิหาแป้นมาอันนั้นใส่เนาะ ผูกใบยานางกะ เกิดขึ้นแถวแคมหัวเนาะ มีพี่น้องบ่ได้อยากไปหาไกลแถวนี้นะ แบบมันมีพอได้กินเนาะ อบอ้าวแห้งอะไรมัน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทาง อ่าหลังของครัวพี่น้อง กำลังจูดตอไผ่อยู่เนาะ จูดมันก็ยังใหม่บ่เบิดซ้ำแต่ว่าฝนตกมาก่อนไปดักมัน อย่างฝนห้ามก่อนอยู่ดอกคนนี้เนาะ เดินหัวกันเลย จุดไอ้ยัง ใครแต่บ่แดด มาตอมทรายแถวเฮือน เบิ่งเนาะ ข้างเฮือนเนาะ บรรยากาศดีแฮงตอนค่ำนี่ ยังบ่มืดคัก เนาะ ทางที่แหละ ลมเย็นมาเลย ใบกล้วยเพิ่นเขียวงามคักอันนี้นี่ ทางนี้ก็ปลูกผักนางตู่เนาะเอามาเน็บใส่เพิ่นว่าเอาปลูกโลดเอาปลูกกินเนาะ มีสามสี่ขุมผู้น้องหลายเนาะต้นมะเพ็ดนำ แล้วก็หน่อข่าต้นต้นข่าก็มี นี่เบิ่งเพิ่นเก็บ เด้กำลังขึ้นเนาะกำลังออกหน่อ เดี๋ยวมันก็เป็นเองมันเนาะ เด้ มาทางนี้กับพี่น้องเนาะวันนี้กู แปลนไปเบิดแล้วพี่น้องเนาะแต่เก่าก็หกอยู่นี่อยู่ <laughs> แต่ว่าเป็นขี้ฝุ่นนี่ยังมันนี่ก็บ่ได้เอาออกไปถิ่มเพราะว่า ปะไว้ให้มันแหน่นไปเลยเนาะ อันนี้เพิ่นก็เทให้พี่น้องเลยเวลาเฮาย่างขึ้นเนี่ยมันก็สบายนอนบ่เปื้อน เก็บขึ้นแบบนี้แหละ กำลังจูดเนาะอันนี้ก็ยังบ่เบิดยังใหม่บ่เบิดดอก มันโหมดินมันอยู่ จูดให้มันใหม่เนาะ อันนี้ก็ปะไว้ <coughs> เป็นไม้อยู่เด้ อันนี้ก็แบบ เพิ่นว่าว่าคือบ่ให้ผู้วงอหยังประมาณนี้เนาะต่ออันนี้มันบ่มีหม่องปลูกพี่น้องบ่ได้เอาเนาะถ้าว่าปลูกก็คือแบบ อ่าแนะนำให้เพิ่นปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องคือปะนางเนาะคือสิสิดีกว่านี้ เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันก็ใหญ่ปลูกอะไรแบบดินเฮาห้อมอะนะพื้นที่ห้อมบ่อยากให้เฮ็ดเลย แบบคือเฮือนน้องอาตี้เนาะดินเฮาพอดีกับเฮือนเลยหั้นนะ แบบเวลาปลูกอิหยังมากอะมันสิทับสังกะสีเนาะ มันแฮงสิแก้ไขยากพี่น้องเอ้ยคืออันนี้แหละนี่ อ่าของเพิ่นนี่เนาะตัดออกแหละมื้อนั้นก็ไข่แน่แต่บ่ได้ตัดเบิด เพราะว่าช่วงนั้นก็มีแต่เพิ่นว่า ตัดออกโลดหั้นนะเฮาก็ตัดออกเนาะแบบมันบ่ทับเฮือนแล้วก็พอ ตัดออกสองสามลำ มันเวลาก่อขึ้นเนี่ยมันใหญ่นะพี่น้องเวลามันขึ้นเนาะก่อใหญ่แท้ใหญ่ว่า เด้ จูดอยู่ยังบ่ได้เบิดเนาะเฮาเก็บไปมันก็หกน้ำอันนี้แหละ <laughs> นี่แบบนี้เลยเนาะ หกน้ำก้อนไม้เด้มองอื่นก็แป้นได้เบิดเลยเนาะ ปัดกวดเนาะพวก ขี้ฝุ่นอิหยังก็บ่มีแล้ว ทางหลังของครัวพี่น้องอันนี้เนาะทางหลังของครัว ทำความสะอาด มีแต่อันนี้มันหกน้ำก้อนไม้ <laughs> มันใหญ่โพด กับก้อนอิฐนี่แหละ เก็บเก็บแถวนี้ นี่เพิ่นก็เทให้นาเติบเนาะเวลามันอันนั้นมันจังบ่ อ่าก็สิบ่แตกไวเนาะ มันเป็นดินลุบเลยทางนี้เขาต้องเทให้นะน้องเลยเทจนสุดพู้นแล้วเนาะฮอดพู้นเลย เทไป ทางขางเฮือนพี่น้องเนาะถ่ายหอบหอมเฮือน แต่ว่าเบื้องนี้นะมันก็เป็นดินเพิ่นแน่พี่น้องมันหกเนาะกับว่าแท่งน้ำเขาตั้งหันไปยากหั้นนะน้องอาตี้ก็เลยบ่ได้ไป เบื้องนี้มันบ่ค่อยเป็นตะเบิ่งพี่น้องเพราะว่า อ่าต้นไม้หยังมันใกล้พี่น้องดินเพิ่นหั้นนะเพิ่นบ่ได้ทางเนาะเพิ่นบ่ได้มาทางมันหก เลยบ่ได้ไปทางนั้นเนาะมาแต่หม่องมันแป้นนี่แหละ เพราะว่าอันนี้เป็นดินเฮาเด้หม่องเฮือนเฮาเนาะเฮาก็เลยปัดกวาดพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นมันหกโพด เวลาเพิ่นปลูกสวนมันเนี่ยปลูกมันอิหยังมันก็แฮ่งสูงเนาะสูงขึ้น อยู่เฮือนเลยมื้อนี้ก็ ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้อาบน้ำเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่ารู้สึกบ่สบายปานใดหั้นนะ แต่บ่ได้อาบน้ำถ้าอาบน้ำแล้วมันแฮ่งเฮ็ดให้เป็นไข้ตื่มเนาะ โดย อากาศก็เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยคนเราก็บ่ค่อยสบายเนาะ เปลี่ยนไปตลอดเลย ส่วนทรายขึ้นเสียดายเนาะเวลามันไหลไปนำน้ำแล้วก็ เวลาฝนตกอิหยังหั้นนะมันก็ไหลไปนำน้ำอยู่แล้วแหละ แดดบ่ออกก็เหือออกพี่น้องเต็มหน้าเลย <laughs> มันอากาศอบอ้าวเนาะ หกโมงแล้วตอนนี้ก็หากว่า มันคือยังบ่มืดปานใดเนาะ ไฟอันนี้ก็ยังบ่ได้หุงซ้ำไฟอันโซลาร์เซลล์นี่เนาะถึกแท้นี่ไฟนี่สิหุง เด้ เวลายามกลางคืนแล้วมันก็ไต่เองมันพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เพราะว่ามันเต็มเด้ ยามเว้นมันสาก อ่าแดดเนาะแสงอาทิตย์หั้นนะ มันก็หุงทางทางหัวก็จักตายได้หรือบ่เนาะจักว่า ตายหรือบ่จักมันดนเลย <laughs> บ่แดดได้นี่เนาะเหือออกส่วนทรายก็บ่ได้ดนซ้ำเนาะ มื้อนี้ก็ผู้วงเพิ่นก็ไปเฮือนอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเฮือนเนาะ แม่เพิ่นมาจ่ายค่าข้าวมื้อนี้ก็เพราะว่าเพิ่นย่างมากับลูกเนาะบ่ได้ขี่รถมาดอก อ้ายอันตอนแรกก็ ทางลุงไอ้ทงเพิ่นหั้นนะมานำอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่นว่าสิเอาหวายอิหยังมาหั้นนะเราก็บ่ได้อยู่มันค่ำเด้แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียว ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันมาฮอดเนาะ อาจจะเป็นช่วง ดึกๆบ่จักขี่รถไถมานี่ เพิ่นเอาหวายอิหยังมาหั้นแหละ คะแนนว่าสิมีเนาะเพราะว่า <laughs> เพิ่นก็มาแต่เช้าๆหั้นนะเพื่อฮอดพี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นเมื่อนี่ก็ได้ประมาณ บ่แม่นสองอาทิตย์ปลายแล้วบ่จักเนาะดนเลย เพื่อเพราะว่าบ่ได้เคยเมื่อดนๆมาเทื่อหั้นนะ ก็เลยพากันไปกันในทงเพิ่นเช้านี้เนาะ ไปแล้วก็พากันมาพี่น้องน้องราตรีก็มา เพราะว่าช่วงแลงๆที่จึงไปวัดหั้นนะ เพราะว่าทางยายเพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดเนาะก็เลยบ่ได้ไปไส อากาศเปลี่ยนพี่น้องคือแบบนี้แหละเนาะนี่ ลมอยู่ บ่คือเก่าเลย โดย วันนี้ก็มาสวนทรายตอมทรายไว้พี่น้องเนาะทางหลังก็กำลังจูดตอไผ่อยู่ อ่ามันยังบ่ไหม้เบิดเนาะเลยหกอยู่กองไว้หั่นเท่าใดมื้อแหละ เขาเอาออกไปก็บ่ไหวเนาะมันหนักแฮงถ้าตัวน้อยนี่คือสิบ่เห็นแล้ว ถ้าว่าก็มันน้อยคืออัน ที่ว่าเราจูดแบบให้เพิ่นแต่เก่าหั้นนะแต่ว่าตัวกาตัวนั้นนะ อ่าบ่มีแล้วเนาะช่วงนั้นไปปั่นอยู่ทางบ้านโพนสิมพู้นพี่น้อง ตัวใหญ่นี่ไผก็บ่อยากเอาเนาะ อืมเลย มื้อนี้ก็ยังบ่ทันอาบน้ำซ้ำค่ำเลย ก็เลยว่าเออยังบ่ทันนั่นบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องมาถ่ายคลิปอันต้อมทรายก่อนวะเพราะว่าได้กองไว้นำกันเนาะ โดย มื้อนี้ก็ยังบ่ได้โทรหาอ้ายเลยพี่น้องเพราะว่าย้านเพิ่นคาเวียกเนาะมีแต่ยามช่วงแลงๆพู้นแหละโทรนะ ตอนยามเว็นก็บ่ได้โทร ฝนตกเนาะตอนแรกก็มาตากไว้อยู่นอกอยู่ดอกเครื่องกะมาไปไว้อยู่ซาวเลย เพราะว่าฝนตกบ่เซาแล้วมันบ่แห้งเนาะ มันตกรินอยู่ มานั่งอยู่ข้างหัวพี่น้องบ่มียุงเนาะ โดย เดี๋ยวคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้า โดยจากคลิปนี้เนาะน้องราตรีก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปน้องราตรีและบ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี